สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว Lenovo นะครับ IdeaPad สามหนึ่งศูนย์ นะครับขีดหนึ่งห้า ไอ เค บี นะครับเครื่องนี้มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ผมซ่อมให้ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปงานให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของรุ่นนี้นะครับ จะ ชื่อเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็น เอ็น เอ็ม นะครับขีด เอ เก้าแปดหนึ่ง นะครับ นี่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูจุดที่เสียกันนะครับ จุดที่เสียเนี่ยจะอยู่ตรง ตำแหน่งตรงทางด้าน หลังนะครับ ด้านหลังของทางด้านนี้ พอดีผมมีบอร์ดรุ่นเดียวกันพอดีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมา ให้ดูกันนะครับ จุดที่เสียเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวชุด ที่เป็นชุดแรมนะครับ ชุดแรมเนี่ยก็จะอยู่ตรง ไอ ซี ตรงทางด้านนี้นะครับ รุ่น Lenovo นะครับ ก็จะ ทำชิปของตัวเองนะครับ ก็จะชื่อว่าชิป Lenovo เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จุดที่เสียนะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของตัวชุด V in นะครับ ที่เข้าไปเลี้ยงตัวชิป ไอ ซี ตัว ไฟเลี้ยงแรมนะครับ ไฟเนี่ยคอยตรงนี้เนี่ยไม่มีไฟมาเลยนะครับ แต่ว่า สามโวลต์นะครับ ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ
ได้
เอ่อหนึ่งโวลต์ที่ไปเลี้ยง เอช เอ็ม นะครับ มีมาหมดแล้วนะครับ อ่ะ
กี่โมง
แล้วก็ ตั้งแต่หลังจากไฟ หนึ่งโวลต์ไปเนี่ยไม่มีไฟเลยนะครับ ไฟ หนึ่งจุดแปด มาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ
ผมพี่ถึง
เอ่อสองจุดห้า นะครับ
ประมาณสองทุ่ม
ไฟ หนึ่งโวลต์นะครับ แต่ว่าไฟ หนึ่งจุดสอง ไม่ออกนะครับ ที่เป็นชุดแรม
อืม วันนี้ประมาณ
อ่ะผมก็เลยมาโฟกัสในส่วนของตัวชิปตัวนี้นะครับ
หรือว่าพี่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 ส่งไปที่บ้านได้ไหม
นี่ ชิปตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะครับผมลองเปลี่ยนไปแล้วก็ยังอาการเดิมอยู่นะครับ
แล้วก็ไปบ้านไป พรุ่งนี้เช้าก็ไป
แต่ว่าจุดที่มีปัญหาเนี่ยจะมีปัญหาในส่วนตัว R นะครับ R เนี่ยมันมีอาการยืดอยู่นะครับ
ผมจะ <coughs> ผมจะไม่ทัน
R ยืดเป็น R ไฟ ยี่สิบ โวลต์นะครับมัน
ผมไปถึง อาร์ บี เคประมาณ
มีอาการยืดอยู่เลยทำให้ไฟเนี่ยไม่ข้ามมานะครับ
ไกล
แต่ที่มันยืดเนี่ยมันยืดเพราะว่าในลายนั้นนะครับ
ประมาณทุ่ม
มีจุดช็อตอยู่นะครับ พอมีจุดช็อตแล้วเนี่ย
อ๋อ
เครื่อง มันก็เลยทำการตัดระบบไฟออกนะครับ มันก็เลย R มันก็เลยขาดนะครับ พอตัว R มันขาดเนี่ย
ไป
ไฟมันก็ไม่ข้ามมานะครับ
ไปถึงไปถึงก็ต้องนั่งทำประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ตัว ชิป ชุดไฟแรมเนี่ยมันก็ไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการแก้จุดช็อตนะครับ ก็คือต้องเอาตัว C เนี่ยที่อยู่ข้างๆข้างๆตัว R เนี่ยออกนะครับ แล้วก็
ครับพี่
เปลี่ยนตัวใหม่ใส่นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยน R ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้
ตัว R ที่ผมเปลี่ยนไปประมาณสามตัวนะครับ มันก็ขาดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอว่าตัว C ข้างๆมันมีอาการช็อตอยู่นะครับ
อ๋อ
พอ ไอ ซี เนี่ยได้รับไฟเลี้ยงแล้วนะครับ เปลี่ยน R ไปแล้วได้รับไฟเลี้ยงแล้วเนี่ย คอยก็จะ มีไฟออกมานะครับ เป็นไฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวชุด แรมเนี่ยจะใช้เป็นตัว ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ถ้าเปิดดูผ่านตัวบอร์ดวิวนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด ลองเปิดบอร์ดวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ อืมบอร์ดวิวอยู่ตรงไหน สักครู่นะครับ อาจจะได้เห็นภาพกันนะครับว่า ชุดไหนที่ลายไฟไม่มานะครับ โอเคจะมาดูบน หน้าจอคอมนะครับ โอเค จุดที่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นตัว พี ยู ห้าร้อย นะครับ พี ยู ห้าศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เนาะตัว R ที่ผมบอกเนี่ยก็จะเป็น R ชุดนี้นะครับ อ่า R ชุดนี้นะครับ เป็นชุดเอ่อ วี ดี ดี คิว นะครับ ที่ต้องข้ามมาขาสองตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นตัว วี ซี พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ย มันมีการขาดหายกันนะครับ ตรงนี้มันไม่เชื่อมต่อกัน ขาหนึ่งเนี่ยจะได้ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนขาสองเนี่ยจะได้ ศูนย์ โวลต์เลยนะครับ อ่ะ ซึ่งขาสองตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ามาที่ขาที่ ยี่สิบแปด นะครับ ของตัว ไอ ซี ควบคุมแรมนะครับ อ่ะพอลายนี้มันมีการช็อตอยู่เนี่ยช็อตมาจากตัว C ตรงนี้นะครับ ที่ C ตัวเล็กๆข้างๆกันเนี่ยเนี่ยมันมีการช็อตอยู่มันเลยทำให้ตัว R ตรงนี้ขาดนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับสองคู่ อ่ะ เปลี่ยนคู่นี้ไปนะครับ เครื่องก็จะกลับมาสามารถใช้งานตัวชุดไฟแรมนะครับ แล้วก็ ชุดไฟ ซี พี ยู นะครับ ก็จะมาหมดเลย ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าถ้าชุดไฟ แรมไม่มีนะครับ ซี พี ยู ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าชุดไฟแรมเนี่ยจะทำงานก่อนตัวชุด ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นตัวคอยาวตรงนี้นะครับ มี เอช เอ็ม นะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู อยู่ในตัวเลยนะครับ เอช เอ็ม อาจจะทำงานนะครับ แต่ว่า ซี พี ยู ก็ไม่มีไฟไม่ทำงานนะครับ ถ้า ไม่มีไฟแรมนะครับ แรมต้องมาก่อนนะครับผม ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็ลองไล่ตามนี้ดูนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด เก้าสาขาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่าน Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ Smile ไอ ที Service นะครับ จะมี contact อื่นๆอีกนะครับ เช่นเบอร์มือถือนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามอาการสอบถามราคาได้นะครับผมวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ